คน ถ้ารู้จักตัณหา รู้จักตัณหาเขาตัณหาเรา รู้จักตัณหาว่าเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ คนนั้นก็เรียนรู้โลก ตัณหาเนี่ยมันเป็นสิ่งคู่โลกเด็กก็มีตัณหาหมูหมากาไก่วัวควายเป็ดไก่ช้างม้าล้วนมีตัณหาแม้แต่เทวดาพรหมมีตัณหาทั้งหมด ตัณหานี่เป็นเหตุให้ต่อภพต่อชาติต่อทุกข์ต่อสุขต่อบุญต่อบาปต่อดีต่อชั่วตัณหาเป็นตัวให้สั่งสมโลกสร้างโลกสร้างบ้านสร้างเรือนมีผัวมีเมียตัณหาทั้งหมด ถ้าไม่ได้สมอยากของตัณหาก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ถ้าได้สมอยากก็เป็นเหตุให้เกิดสุข ตัณหาจึงเป็นตัวแม่ของสุขของทุกข์อีกทีหนึ่ง เป็นผู้คลอดสุขออกมาทุกข์ออกมาแล้วก็ยึดถือสุขทุกข์นั่นเองเรียกว่าตัณหาเป็นเหตุ ถ้าไม่มีตัณหามนุษย์ก็ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ที่จะเสวย สุขก็เป็นกามตัณหา ทุกข์ก็เป็นวิภาวะตัณหา มันก็มีสองอารมณ์มันเนี่ยมนุษย์ ตัณหาจึงเป็นเหตุให้เกิดอยู่ในโลกได้ เช่นเราอยู่ด้วยกันผัวเมียนี่เรียกว่าอะไร ภาวะตัณหาพอใจในผัวเมียเราที่เราคงอยู่ ถ้าเกลียดกันเลิกกันหย่าร้างกันแล้ววิภาวะตัณหาเบื่อกัน เลิกร้างกัน ถ้ากามตัณหาก็อยากได้กัน ตอนที่อยากได้เขาเรียกกามตัณหา <coughs> ตอนครั้งแรกที่อยากได้กัน เขาเรียกว่ากามตัณหาอยากได้รูปได้เสียงได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสของหญิงของชาย ในกันและกัน ตัวกามตัวอยากได้นี้เขาเรียกว่า กามตัณหา กามตัณหามันจะแสดงออกในลักษณะของ อยากได้บ้านอยากได้รถอยากได้เงินอยากได้ไร่นาเรือกสวน อยากได้เสื้อผ้าอาภรณ์อยากได้ของรักคนรักอยากได้หมูหมากาไก่วัวควายเป็ดไก่อยากได้เนี่ยเป็นกามตัณหา พอได้มาแล้ว <coughs> ก็เรียกภาวะตัณหาพอใจอยู่ พอใจในเมียพอใจในผัวพอใจในลูกพอใจในบ้านในรถพอใจในเงินในทองพอใจในสิ่งที่เราได้ อันนี้กามมันเรียกภาวะพอใจ พอใจในกามที่เราได้มาเป็นของของเรา ไอ้ที่เรายึดเราถืออยู่ทุกวันนี้คือตัวนี้ตัวที่สองเนี่ย ตอนแรกก็ได้กามมาระหว่างที่จะได้มาก็ต้องลงทุนไหม ผู้หญิงจะได้ชายก็ต้องลงทุน ลงทุนไปพูดลงทุนไปเลี้ยงเขาลงทุนไปนัดลงทุนไปหลอกล่อ หญิงก็หลอกล่อชายชายก็หลอกล่อหญิงได้เอารูปไปล่อเอาเสียงไปล่อเอากลิ่นไปล่อเอารสไปล่อเอาสัมผัสไปล่อ เพื่อให้ได้เขามา พอได้แล้วก็ผูกเขาไว้ด้วยเครื่องพันธนาการโดยเบ็ดโดยเชือก เบ็ดของหญิงก็คือรูปเบ็ดของชายก็คือเสียง ด้วยกลิ่นด้วยรสด้วยสัมผัส อันนี้เป็นเรื่องผูกพันพันธนาการกัน ก็มีแค่นี้ แล้วพอนานๆไปก็เริ่มเบื่อกัน วิภาวะตัณหาเริ่มเบื่อหน่าย เริ่มอะไรก็ไม่ถูกใจหมดอะไรก็ไม่ถูกไอ้นั่นก็ไม่ถูกไอ้นี่ก็ไม่ถูกวิภาวะเริ่มเบื่อ คราวนี้เบื่อนี้มันจะเป็นธรรมชาติของมนุษย์ เบื่อสิ่งที่ได้ก็อยากได้ใหม่ๆเข้ามาอีกเบื่อของเก่าเบื่อบ้านเก่าเบื่อรถเก่าเบื่อเสื้อผ้าเก่าเบื่ออาหารการกินเก่าๆเบื่ออะไรเก่าๆเนี่ยเบื่อหน้ากัน แล้วก็อยากได้ใหม่ <coughs> มันก็จะหมุนวนอยู่อย่างนี้ ตัณหาทั้งสามจึงเป็นแม่โลก แม่ของโลกธาตุอันนี้ ทุกคนจะต้องคลอดออกจากครันของมันทั้งสามนี้ กามตัณหาคืออยากได้ภวตัณหาคืออยากอยู่ วิภาวะตัณหาคืออยากให้มันไป เพราะนั้นตัณหาทั้งสามตัวเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ กามตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อย่างไรคือมันต้องขวนขวายตะเกียกตะกายทุรนทุรายต้องพยายามจะได้มาให้ได้จะเอาให้ได้จะเอาให้ได้ระหว่างที่ไม่ได้มานอนเป็นทุกข์ อยากได้เป็นทุกข์จะต้องลงทุนเพื่อจะได้มาได้มาแล้วหวงห่วงติดในรสชาตินั้นๆในรสชาติอาหารในรสชาติบ้านเรือนรสในรสชาติกาม ตอนระหว่างผูกพันธนาการเนี่ย ตรงนี้อ้อยอิงผูกไว้ เรียกว่าภาวะตัณหา ภาวะภพนี้สามารถติดได้หมดเลย ติดในอะไรอะไรที่มีอยู่มันจะติดทั้งหมด แล้วก็ออกไม่ได้อ้อยอิง อยู่งั้นน่ะ อ้อยอิงได้ไม่ได้ก็อ้อยอิง ผัวเก่าๆเมียเก่าๆก็นอนดูกันอยู่ชมกันอยู่เพลินกันอยู่ในอารมณ์เก่าๆสมัยเป็นสาวดีอย่างนั้นอย่างนั้นเป็นหนุ่มดีอย่างนั้นอย่างนั้น ก็เอาของเก่าที่เป็นหนุ่มเป็นสาวมากินก็เรียกเอาอารมณ์เดิมๆมาดูดมาดมมากินอยู่ <coughs> ทั้งๆที่อยู่ก็แก่เฒ่าแล้วเหี่ยวย่นหมดแล้ว ก็ต้องอยู่กันต่อไป ที่เขาทำไมคนแก่ๆเฒ่าๆอยู่กันได้ก็อาศัยอารมณ์เดิมๆสมัยตอนนู้นอาศัยสัญญาเก่าๆเอามากินมาอยู่ มันก็มีแค่นี้ <coughs> เช่นไร่นาเช่นเดียวกามตัณหาปะ ปีนี้ น้ำแชะน้ำมูลมีจะได้ทำนาปลังอีกแล้วเนาะตัวนี้กามตัณหามันคำนวณไว้เลยว่าจะได้ทำนาปลัง ถ้าได้เข่าออกรวงดีก็ภวะตัณหา ไม่ปีนี้ดีจริงๆเต็มใจจริงๆราคาก็ดีเข่าก็ดีนี่ภวะตัณหา ถ้าราคาไม่ดีน้ำไม่มีหรือฝนตกเบื้องไม่วิภาวะตัณหาไม่ชอบเบื่อชัง มันก็มีแค่นี้ คนก็เช่นเดียวกัน <coughs> มันจะมีอยู่สามอารมณ์นี้ และสามอารมณ์เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ โทษของกามตัณหาเช่นทุรนทุรายอยากได้มาเนี่ยเสี่ยงตาย เสี่ยงหึงหวงห่วงอะไรสิ่งต้องฆ่าต้องประหารภวะตัณหา มันต้องหวงต้องห่วงต้องอะไรอาวรณ์กามตัณหาอยาก วิภวะตัณหาเบื่อมันก็มีอยู่แค่นี้ <coughs> โลกจึงมีอยู่สามตัวนี้เท่านั้น แล้วทำยังไงหนึ่งต้องรู้ตามเป็นจริงว่ามันคือมัน มันเกิดขึ้นก็รู้ว่ามันไม่โทษอะไร ถ้ารู้ว่ามันคือมันมันก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าเข้าใจว่ามันคือสิ่งอื่นแล้วไปโทษมันก็เป็นทุกข์แค่นี้เอง รู้ว่าตัณหาทั้งสามเนี่ย ไม่มีสัตว์สังขารใดที่ไม่ถูกมันครอบงำและลากไป แต่เขาไม่รู้ว่าเป็นมัน ก็ไปโทษคน ที่จริงสามตัวนี้ มันครอบสัตว์โลกอยู่ มันจูงอยู่จะมีมากมีน้อยคือมันทั้งนั้น มันทั้งนั้นของในโลกนี้คือมันเป็นตัวสั่ง กามตัณหาตัวสั่งภวะตัณหาตัวสั่งวิภาวะตัณหาเป็นตัวสั่งเท่านั้นเอง ถ้าเป็นทาสมัน ก็ถูกมันหลอกต่อไปถ้าเหนือกว่ามันก็เป็นนายมันแล้วก็ละมันแล้วก็วางมันบรรเทามันมันก็ไม่ทุกข์เท่านั้นเอง ยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิพเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณีโชเตระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภาลัง